บอกว่าประมาณ
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังสิออกเดินทางเด้อ นี่
โอ้แบบหนาว
สาวนางหลัง
กิน ตั้งหลังมาสุดทางว่า
เออ สิบสี่ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ หาเบิดคืน บุญพาวาสนาส่งให้ได้มาพ้ออยู่นี่ ไปหม้องใดก็มีแต่แบบพันอัปพันอัปพันอัป
เอาเอาหมด
ขี่หาว่าซั้น จนได้มาพ้อนี่ โอเคเด้อพี่น้องนี่หลังละห้าร้อยหนึ่ง
สถานที่ก็ดีมาก วิว
เออ นั่น บุญพาวาสนาได้เห็น ก็ถามเขาตีระฆังเอิ้นเขา หลังละห้าร้อยจ้าเขาว่า เออ ปังมาก
ต่อเลยปะค่ะสี่ร้อยเก้าเก้า
หลังใหญ่อยู่เดะ
ต่อเพิ่นนะ
หลังใหญ่ อิหยังเกาะ
ต่อเลยปะค่ะสี่ร้อยเก้าเก้าวะ
ต่อราคา
เออสี่ร้อยเก้าเก้า
สี่เก้าเก้าว่าซั้นโอ้
จ้างห้าร้อย
บรรยากาศทางเทิงมีวัดพร้อม เอาคือซูมบ่ได้
ลองคิดแต่บักโดนแล้วบ่ได้จักเที่ยอยู่นี่
เราเตอร์ไวฟจักอยู่ไส
ทำไมมันรู้เลยวะ
เออเอา บ่ต้องซูมดอกซะ ผึ้งน้อยก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เอาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาตลาดนะครับ เพราะว่าพาผึ้งน้อยมาซื้อของห้อยอ้อยอคู่ เจ อาร์ ก็มาซื้ออันถุงเท้านะครับ ส่วนกิบปอนเพิ่นมาหาซื้อเกิบเพราะว่ากิบเกิบขาดนะครับ
จ้าล่ะ
อัน
เก้าร้อยห้าสิบ
เอ่อ สปอนเซอร์เขาได้เด้อเกิบเด้อเกิบขาด
เดี๋ยวค่ะค่ะสปอนเซอร์ให้ได้เลยค่ะ
อ่า เออ นั่นเกิบขาด
นี่หนูชอบคู่นี้สวยไหมสีเนี่ย
เออลูกน้ำเนาะ
แสดงความนี้เลยนะ
ลูกน้ำกับลูกไม้
ใช่แต่ว่า นี่ไม่สวยเลย
มีก็มีด้วยนะคะ
แต่ว่ามันน่าจะขาดง่ายอ่ะเนาะ
อืม
แต่มันสวยนะ อันนี้เท่าไหร่ค่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบจ้า
ร้อยสี่สิบ
เอาก็ได้ สีแดงด้วยนะ
คนก็จะลดให้เหลือร้อยเศร้า
<laughs> ลดได้เท่าใดจ้าบัง
ลดได้เท่าไหร่ค่ะ
อันไหนคะร้อยสามสิบบาทก็ได้ค่ะ
ฮันเดคนใจดีเห็นบ่
อืม
มีสีอย่างไรบ้างคะ
มีแค่ที่โชว์จ้ะ
ใช่แล้วบ่
ส่วนผึ้งน้อยอยู่เทิงรถนะครับ
ลองดูได้นะคะ ถ้าเอาก็ลดได้อยู่จ้า
เดี๋ยวตอนย่างไปตลาดจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ไปกินข้าวครับ อีวิวว่าเอาอีห่าผึ้งคือจ่อยแท้ว่าซั่นกูก็เลยว่ามึงมึงโซ่กูเลยว่ามาเบิ่งใจเด้อกูว่า
กุญแจรถอยู่ไหนอ่ะ
ไผ่
อืมข้างกระเป๋า
โอ้นั่น กันซีนกันละหนึ่ง
อันนี้ตู้ว่ามีเบียร์เนาะ
อุ๊ยเขาก็ซื้อมาใหม่ๆเลยบ่ได้พอสามมือ พวกนาฬิกาไปเปลี่ยนทาน พวกนาฬิกาไปเปลี่ยนทาน วันนาฬิกากูบ่เดินกูว่า ร้านโทรศัพท์ร้านนั้นเออร้านนาฬิกาได้บอกว่า น้องคะประสัน เข็มรุ่นนี้น่ะ ถ้าเป็นของแท้น่ะมันจะมีสองมันจะมีสองอันสองเข็ม ซึ่งมันจะค่อยๆเดินนะ มันไม่ได้เดินเหมือนเหมือนที่ตลาดนัดนะน้องว่าสั่น ว่าแต่แท้มันบ่ได้เบิดทาน มันค่อยๆหมุนฉันโมโหจักจะเบิ่งบ่เป็นที่แรกเว้ยจะไปกูกันนาน
มันจะตึกตึกสิบ่
มันคือนิ่มอ่ะจริง
เออกูไม่ทานเบิร์กูก็ไปเปลี่ยนเขากลับไปเบิ่งมันก็ไม่ได้หมดนะแล้วว่ากูก็ไปซองเบิ่งดูแสดงโอ้ กูโง่
มันมันค่อยแบ่งเทนบ่
เออมันค่อยตรวจไป
จอน้ำตาลมันตึกตึก
กูก็ไปขอ
ตึกของฉันกับ
กูก็ไปขอให้เขาเปลี่ยนทานว่าไม่ทานกูเบิด
ของฉันกับตึกตึกเดียวของฉัน
มันแล้วแต่รุ่นของฉันรุ่นเนี่ยมันจะเป็น มันจะแบบว่ามีเสียงมันจะว่าแตกแต่มันจะค่อยตรวจไป มึงบ่เป็นบ่ได้นั่งกระเทย
เออน่ากินมากเลยเด้อครับนี่
ไข่ดาวแต่มึงมักได้กิน แบบ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
พี่เพิ่งเป็นไข่ดาวไม่สุก เขาจะตอกใส่เลยแหละตอกใส่แล้วก็เอามาให้เลย
<laughs> เออ
มีเดี๋ยวใครไปต่อไปอีก
เข้าใจปะค่ะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วแล้วจะถ่ายบรรยากาศหัน ไร่กาแฟที่เราจะไปให้เบิ่งนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน โอ้ย ฮอดยอดภูเด้อพี่น้องเบิ่ง
เขาก็เขาเขาเป็นตะปูอยู่เด้อจิมแกมังกรอยู่หมองอัน
อันนี้คือสวนแก้วมังกร
อันนั้นเขาก็ได้
พี่ ขึ้นมาสูงปานใดเจ้าว่า
ก็ถ่ายคลิปบ่
เออ
คือบอกคอย
เอาปากก็อยู่ไกลอยู่แหม
อุ้ยวัดนะเห็นไหมข้างหลังยิ่งสวยนะ
เอาใหญ่
ขับรถไปอย่าสิไปอยากแนมทางหลัง
เอาขนาด
หอดหยอดแล้วหูอือเบิด เหมือนวัดป่าอันนั้นเลย วัดอะไรนะ เหมือนเรามาเที่ยวเหนือกันเลยนะครับ ด่านพระอินทร์ ใครอยู่แต่รถอันคนผึ่งน้อยดีนะ อีปอนสิบ่สั้นทีพี อีกาชินะเอ็ดหยอกนะ
เอาถ่ายบ่ทัน เพิ่น
พาดปะยางไปแล้วสังเกตซ้ายมือ
ทางขึ้นพี่น้อง หูอื้อ ปกติเพิ่นให้ขี่ขึ้นไปหั้นเดะแต่ว่าย้าน
ไม่ไม่
เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งพากันขึ้นมาแนวใดเอา โอ้ จนฮอดยอดภูเบิ่งดิ โอ้ ตายตายตาย
อยู่ได้นะแต่ว่าไม่เป็น
พากันกรีดพากันฮ้องมานำทางกิฟซี่นั่งหลังนี่สิตายเอา
อ้าว กุญแจอยู่พี่
โอ้ ตายตายตาย
กุญแจอยู่พี่
คิดพ้อบัดยามลงเลยบัดนี้นะ เบิ่งแหน่
เมื่อวานกินนั่งหลังอยากได้
กิฟซี่ <laughs> จักสิไห้จักสิร้องแล้ว
ฉันมาฉันมาสักเดียวเดียวฉันมีละ
เออ
บ่มาอีกแล้วบอก
เขามาอีกแล้ว
บ้ากูจะขาสั้นสูงแห่งอยู่ดิ
ให้เงินสองพันกับมา
คันขี่มอเตอร์ไซค์คือสิหัวด่วนหัวสับไปเนาะสุเนาะ
ขาฉันสั่นดีแท้ได้ฉันไม่ได้บอกเลยนี่น่ะ
เอากระป๋อม เบิ่งเด้อ
บัดลงฉันยางลง
พู้นวัด
มันบ่ย่าง
วัดวัดวัด เอาเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน เออ เห็นบ่พี่น้อง
นี่เราต้องถ่ายรูปตรงนี้เนาะนี่เนาะ
วัดที่เราสิลงไป อั่น เฮ็ดกฐินนะครับ ใส่ละเอา เอา เอาวัดเสีย อ๋อนี่ นี่นะครับ
สูงคักสูงเนี่ย
เออ
ขาสั่น
ยิ่งสูงยิ่งหนาวบอกก็เพราะอยากว่าแต่อยาก
ไปสัมภาษณ์กิฟซี่ เป็นไงกิฟซี่
ขาสั่น จิบก่อนนั่นน่ะเออคืนนี้มาว่าคืนนี้มาว่าใช่ไหม
<laughs> เห็นแต่อั่นเว้าอ้อมอ้อมอ้อมๆจักเว้าหยัง
คืนนี้มาว่ากูว่าสนิทอะใช่ไหม มันก็คืนนี้หนีเดี๋ยวมันคือแบบจังสี่ไหมคะ เขามันเป็นจังสี่จังสี่ที่ว่าเป็นยังประเดี๋ยวนะตอนจังสี่ฮะนะแบบ
เออ
เราคิดว่ามันเวลาลงเราจะลงจากไหนแบบนี้เอ้า
ยามลงคือบ่ไหว จนยอดภูกัก
มาเด้อขอบเลย
จั่งว่าอั่นพ่อเลาบอกว่าให้อั่นมากางเต็นท์ ก็ญ้อนสิมากลางคืน พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ
ขนาดกลางวันยังเท่านี้
อืม
ก็บรรยากาศนะได้
แต่
ขาสั้นได้ในจีน
ถ้าตัวนี้ไม่ได้ต้องไปถ่ายข้างบนลงมาดีกว่าจะได้
แต่ไคอยู่เลาบ่ให้อั่นขึ้นมา น่ากลัวแรง
โอ้ย
จะลองงานมาเลย
ถามให้เราฉัน
มารถเมื่อที่ละปอน ไปหาตลาดตลาดจะน้อยหน่อย
ประทับประโทษ สิบสาม กับห้า
สาว
สวยเดี๋ยวไปใส่ไหนวะพี่บอก
พากันไปใส่หนา เออพากันไปใส่จะชีวิตเที่ยวบ่
แล้วพ่อไปถึงแล้วเรียนลำ
อะไรที่เหินกันนะ
เข้าใจเรียนลำได้หาการหางานในอนาคต
โอ้โห ใจได้ กราบลง
ก็สิพากันเมื่อเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยกขันขึ้น
จ้าเจอกัน
เอายกไปดีๆกัน เอาละเอาละเอาวานะโมสามจบ เรื่องสามประการ คุณศีลคุณทาน คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ ปกเกล้าคุ้มกระหม่อม และคุณเอ้ยคุณ คุณพระกกุสันโธ พระโกนาคมโน พระกัสสโป พระโคตโม
เนี่ยสายเชือก ขับรถหนีกันที่ไหนกินแล้ว
สำเร็จสำเร็จเลย ขอให้การงานการเงินการอาชีพ การเป็นอยู่การดำรงชีพ โดยเฉพาะการร้องการรำ ให้เจริญรุ่งเรืองดังดังปังปังเฮงเฮง ให้คนรู้จักให้คน รักให้คนนิยม เอา เป็นมงคลเจ้าของเด้อ ไปใส่มาใส่ไปนำ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ เป็นผู้มีสติปัญญา มีกตัญญู มีความซื่อสัตย์มีความคิดนึก ตั้งใจเอาเฮียนเอา มีพื้นฐานอยู่แล้วบ่ยากดอก ดังอยู่ดอก
ใช่คือหอมเลย
ค่ะ
ใช่หอมครับ กระดังครับ
หอมแหละเนาะหอมกุนๆอยู่นี่
เรียบร้อย จักสิได้กลับบ่ได้กลับนะครับ ตอนนี้ผึ้งน้อยกำลังโออยู่ครับ เจอาร์สุริยา ครูบอกว่าถ้าโอบ่ได้บ่ให้เมือนะครับมื้อนี้ จักสิไปพากันเมือหรือบ่ได้เมือนะครับ ต้องท่าผึ้งน้อยโอได้ซะก่อน โอ้ระดับผึ้งน้อยคือสิโอได้อยู่ดอก แต่นางอยากตายเสียงต่ำเนาะ เจอาร์ก็ลืมว่าซั่นได้โอใหม่บัดนี้ พอล่มแล้วก็เอากลอนลำให้ใหม่นะครับ เขากำลังสิโอโออยู่ในศาลานี่นะ
วันนี้ไปของน้ำปะ
ของไอโฟนนี้แค่งั้นถ้าบ่มีแดดก็คือบ่สวยเลย
ถ่ายให้เบิ่งอันเมื่อกี้แล้วนะครับพอสังเขปเนาะ
แดดมาหนาก็จะสม
ตอนนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศ รอบออกจากศาลานี้ศาลาก็มาปึ๊บ
เสียใจเนาะบัด
เดี๋ยวบอเดี๋ยวบอปึ๊บปึ๊บ
ไปผมจะหึงกัน
มี ยอดภูเลยนะครับ มาอยู่ รอบกองไฟนะครับมื้อแลง แม่อบตเฮาก็สิมารอบกองไฟกับข้าเจ้าเนาะ คือบ่ไปโอนำเขา
บัวโอบ่ได้
ยากอยู่เด้เนาะ
โอละนอ ไปว่าเป็น
ไปเฮา
โอละนอ